เอาเฮ ละโล เอาสารพา เฮโรสารพา เฮโรสารพา แม่ฟันเอ้ยฟันเอ้ย
ฟันอย่าเลยไกลห่าง
แม่ฟันเอ้ยฟันเอ้ย
ฟันอย่าเลยไกลห่าง
ไอ้ฟันของแม่ก่อยะนาง
แม่จงมาสิงสู่
ไอ้ฟันของแม่ก่อยะนาง
แม่จงมาสิงสู่
จะอยู่ในดงนะพงไพร
แม่จงได้รับลูก
จะอยู่ในดงนะพงไพร
แม่จงได้รับลูก
ลูกเชิญแม่ละเข้ามาสู่
สิงสู่ในนาวา
ไอ้ลูกเชิญแม่ละเข้ามาสู่
สิงสู่ในนาวา
ไอ้ลูกขอเชิญนั้นเทพเจ้า
อยู่เขาอยู่ถ้ำ
ไอ้ลูกขอเชิญนั้นเทพเจ้า
อยู่เขาอยู่ถ้ำ
อยู่ลำคลองหนองน้ำ
เมื่อได้ยินคำเรียกหา
อยู่ลำคลองหนองน้ำ
เมื่อได้ยินคำเรียกหา
ไอ้จงเสด็จมาทันใด
ฝันใจของลูกจ้า
จงเสด็จมาทันใด
ฝันใจของลูกจ้า
มาเป็นสิริมิ่งมงคล
ให้เกิดผลวัฒนา
ให้ยกออกก็จะคาน
แม่ก็ผ่านลำคลอง
ให้ยกออกก็จะคาน
แม่ก็ผ่านลำคลอง
แม่พรายทองทิพย์แม่เนื้อทอง
แม่ยังมองใจอยู่
แม่พรายทองทิพย์แม่เนื้อทอง
แม่ยังมองใจอยู่
ไอ้ทางทิศเหนือก็ทิศใต้
แม่จะไม้ตาแล
ไอ้ทางทิศเหนือก็ทิศใต้
แม่จะไม้ตาแล
แม่พรายทองทิพย์ละของแม่
ขอให้แม่ห่วงใย
พรายทองทิพย์ละของแม่
ขอให้แม่ห่วงใย
ไอ้ปีนี้จงมีชัย
วิ่งไวๆนะแม่อย่านั่ง
ไอ้ปีนี้จงมีชัย
วิ่งไวๆนะแม่อย่านั่ง
เชิญพระอินทร์อยู่เบื้องซ้าย
เชิญนารายณ์อยู่เบื้องฟ้า
เชิญพระอินทร์อยู่เบื้องซ้าย
เชิญนารายณ์อยู่เบื้องฟ้า
เชิญฝันของแม่อย่านาง
ให้แม่มานั่งอยู่ข้างหน้า
เชิญฝันของแม่อย่านาง
ให้แม่มานั่งอยู่ข้างหน้า
ให้ลูกศิษย์ของแม่มาช่วย
พร้อมด้วยโยธา
ให้ลูกศิษย์ของแม่มาช่วย
พร้อมด้วยโยธา
เอาเชิญเอ่ยก็เชิญลง
เชิญพระองค์สิบทิศ
เอาเชิญเอ่ยก็เชิญลง
เชิญพระองค์สิบทิศ
ไอ้องค์นายที่ศักดิ์สิทธิ์
ให้เนรมิตลงมา
ไอ้องค์นายศักดิ์สิทธิ์
ให้เนรมิตลงมา
ไอ้10 นิ้วลูกยอก่อน
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไอ้10 นิ้วลูกยอก่อน
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไหว้องค์เทพเท วัน
ชั้นเจ็ดชั้นสิบทิศ
ไหวองค์เทพเทวัน
ชั้นเจ็ดชั้นสิบทิศ
กราบขอพรหลวงปู่
พระครูธรรมโสภิต
กราบขอพรหลวงปู่
พระครูธรรมโสภิต
หลวงพ่อในกุฏหลวงพ่อวาง
ตั้งไว้กลางดวงจิต
หลวงพ่อในกุฏหลวงพ่อวาง
ตั้งไว้กลางดวงจิต
ให้ท่านเจ้าแม่นมสาว
มาช่วยเราผู้เป็นศิษย์
ให้ท่านเจ้าแม่นมสาว
มาช่วยเราผู้เป็นศิษย์
ให้ท่านพ่อหนูคัดท้าย
ท่านพ่อลายตามติด
ให้ท่านพ่อหนูคัดท้าย
ท่านพ่อลายตามติด
ให้พรายทองทิพย์ผู้ยิ่งใหญ่
จงมีชัยทั่วทุกทิศ
แม่พรายทองทิพย์ผู้ยิ่งใหญ่
จงมีชัยทั่วทุกทิศ
เอาเฮละโล เอาสารพา เฮโรสารพา เฮโรสารพา